สวัสดีค่ะส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันมาอัปเดตบ้านจ้า มื้อนี้ช่างหลังคาก็มาแล้วค่ะมาเฮ็ด ปิดรังนกให้เนาะค่ะเพราะว่าบ้านส้มโอน่ะมันอันนั้นกระเบื้องรุ่นนี้น่ะนกมันสามารถเข้าไปเฮ็ดรังได้มันสามารถเข้าไปในอันซอกน้อยๆอิหยังจั่งซี้ค่ะนกกระจอกน่ะค่ะ มันสามารถอันคาบหญ้าคาบหยังเข้าไปในตรงสันหลังคานะคะเต็มมอกกอกเนาะไอ้แฟงเลาไปบ้านเดือนมีนามาหนึ่งหั้นเลาเห็นแล้วโอ๊ย ก็เลยได้ ให้ช่างหลังคาเพิ่นมานั่น ปิดตรงรูอั่นที่นกมันบินเข้าได้น่ะค่ะหั้นแหละ ก็เลยจำเป็นจะต้องรื้อ <coughs> ออกแล้วเฮ็ดใหม่เนาะแต่เฉพาะสันหลังคาเด้อค่ะตรงขอบมันน่ะ เพิ่นก็รื้ออัน ตัวครอบหลังคาออกแม่นบ่ค่ะแล้วบัดนี้เพิ่นก็เอาปูนมาฉาบ ฉาบปิดเสร็จแล้วเพิ่นก็เอาตัวครอบมาครอบข้างบนไว้คือเก่าจั่งซี้นะค่ะ คล้ายๆกับว่าปิดรูเนาะปิดรูปิดช่องอากาศบ่ให้นกมันบินเข้าได้จั่งซี้นะค่ะไอ้แฟรงค์เลาว่าเลาบ่มักให้นกมันบินเข้าไปเฮ็ดรังเอาหญ้าคาบหญ้าคาบหยังเป็นเต็มมอกกอกโอ๊ย บัดทีนี้ก็ได้ ให้ช่างหลังคาเพิ่นมาเฮ็ดให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแผ่นกระเบื้องน่ะค่ะมันนั่น ต้องเอาออกค่ะแผ่นใดที่มันสีบ่คือกันน่ะค่ะเพราะว่าช่างเก่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทาสีบ้านแล้วสีกระเด็นใส่แม่นบ่ แล้วบัดนี้เพิ่นผันไปซื้อสีคล้ายๆกับสีกระเบื้องหลังคาเอามาทาประกบทากบ มันก็บ่กบแล้วบัดทีนี้มันก็เป็นคนละสี
บ่
<laughs> เห็นบ่ค่ะตรงนี้เห็นบ่มันเป็นสีเทาขาวอันนี้ก็สีเทาแก่นะคะมันบ่เข้ากันน่ะพ่อใหญ่แฟงเลาเห็นแล้วบ่รับบ่ได้เลาเลยบอกว่า
บ่มี บ่มี
ต้องเอาออกซั้นว่าก็ได้
มีแต่ตลาดพู้นแหล้ว
ให้ช่างหลังคาเพิ่นมา ปิดรังนกให้แล้วก็ได้ รื้อแผ่นที่มันสีบ่คืออั่นกับของเก่ามันน่ะค่ะต้องเอาออกหมดเลยเนาะ รื้อออกแล้วเฮ็ดใหม่เนาะอันตรงใดที่มันบ่สวยบ่งามจั่งซี้ค่ะพวกที่สีกระเด็นใส่แม้แต่นิดเดียวก็เอาออกเบิดเลยเนาะ แต่ว่าช่างหลังคาเพิ่นก็เฮ็ดงานเร็วเดะค่ะเพราะว่าส้มโอเทิงย้านฝนตกย้านอิหยังจั่งซี้นะเพราะว่าหยังว่าติพวกอั่นฝ้าเพดานอิหยังจั่งซี้เราก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่เทิงทาสีเทิงหยังถ้าฝนตกลงมานี่โอ๊ยเสียหายหลายบาทเดะนี่ซั้นดอกว่ามื้อนี้เพิ่นเลยว่าฝนบ่ตกดอกว่าซั้นว่าอากาศดีร้อนว่าซั้นแดดจ้าว่าซั้นเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ แกะหยังเกาะแกะตัวครอบออกเห็นบ่ค่ะเพิ่นก็เอาซีเมนต์มาโอบเนาะ มาโอบปิดตรงที่เป็นช่องอะเป็นช่องลมช่องที่ว่านกมันสามารถบินเข้าได้นั่นก็คือปิดเบิดเลยเนาะตรงสันหลังคาเนาะค่ะ แล้วก็ต้องได้เปลี่ยนแผ่นหลังคาออกพร้อม เนาะ พนักงานอันช่างหลังคาก็หลายคนอยู่ เฮ็ดงานเร็วค่ะ มื้อเดียวแล้วเลยเนาะ มันก็บ่ได้เอาออกหมดทั้งหลังซี้นะค่ะ เอาออกแต่เฉพาะแผ่นที่มันบ่สวยบ่งามจั่งซี้ค่ะ ก็ได้เปลี่ยนออกจั่งซี้เนาะ แล้วก็โตครอบหลังคา แล้วก็ปิดด้วยซีเมนต์จั่งซี้ มันก็ ถ้าช่างหลายคนมันก็แล้วภายในมื้อเดียวเนาะ อันนี้บ้านตอนเฮ็ดหลังคาอยู่ตอนนี้ เพิ่นใช้เวลาแค่มื้อเดียวเนาะค่ะ ช่าง 12 คน <laughs> เฮ็ดงานคราวเดียวเฮ็ดเร็ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโลด มืออาชีพอยู่ค่ะเนาะ แต่ว่าช่างหลังคานี่เพิ่นบ่ได้ย้านเด้อ มันสิสูงส่ำใดเพิ่นบ่ได้ย้านเด้อ เพิ่นนั่น อาชีพเพิ่นเนาะ เพิ่นคล่องโตเนาะค่ะ เฮ็ดงานเร็วอยู่ มื้อเดียวแล้วเลย ซั่นว่า ได้กลิ่นกล่อมเลยล่ะเงิน <laughs> ป๊าดเนาะ ตรงนี้ก็เห็น ตรงนี้ก็คือว่า เสร็จไปนี่ ตรงนี้เสร็จแล้วค่ะ เห็นบ่ สวยกิ๊บเลยเนาะค่ะ สวยกิ๊บเลย เพิ่นปิดด้วยซีเมนต์ ปิดแบบสวยอะ เป็นคือจั่งโตครอบเลยเนาะค่ะ ตรงที่เพิ่นนั่นฉาบซีเมนต์น่ะแหมค่ะ ฝีมือดีอยู่ มาตรฐาน มืออาชีพ ผู้คนก็คน <laughs> อากาศประเทศไทยฮ้อนฮ้อนเด้อค่ะ หนูสิบอกให้เนาะ เดือนมีนาเมษานี่ฮ้อนสุด ป๊าด แผ่นกระเบื้องเหลือบานเลยค่ะ เพราะว่าอีพ่อลาวไปซื้อมาอีกรอบสองนี่ก็คือแบบว่า ซื้อมาเผื่อไว้หลายหลายอยู่ค่ะ ประมาณเป็นร้อยเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ เอามาไว้ถ้ามุงหลังคา หลังคาโรงรถอิหยังไปจั่งซี้นะค่ะ เนาะ พนักงานขนก็ขน แบกขนขึ้นชั้นสองเนาะค่ะ มันก็เมื่อยอยู่เด้เนาะ มันก็ต้องใช้คนหลายคนเด้ค่ะ แบกขึ้นเนาะ <laughs> บัดทีนี้พอแต่อันมุงหลังคาเสร็จ กระเบื้องอยู่ข้างบนนี่ก็สิได้จ้างคนแบกลงอีกเด้อบัดทีนี้ <laughs> บัดนี้แบกขึ้น แบกขึ้นเสร็จแล้ว พอแต่มุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปหาจ้างคนมาแบกลงอีก บัดทีนี้อีตาดมอะ เอา ม่วนกุ๊บว่าบ้านหลังนี้ <laughs> เด้ค่ะ ก็สวยเด้บัดทีนี้ อันนี้มันก็คือปูนนะคะ บ่เป็นหยัง เวลาฝนตกเดี๋ยวมันก็สะอาด ปูนนี่มันอันนั้น มันออกง่ายกว่าสีเด้ สีนี่คือบ่ออกเลยเด้สี นอกจากสิเปลี่ยนกระเบื้องเลยมันค่อยสิออกเนาะ <laughs> เสร็จไปทีละสเต็ปสเต็ปเนาะค่ะ อันนี้ก็คือสวยเลยล่ะค่ะ กิ๊บบ่บัดนี้ กิ๊บ กิ๊บมากเลยบัดทีนี้ค่ะ เพราะว่าโอบซีเมนต์เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้พ่อก็คือถ่ายมาส่งงาน <laughs> ถ่ายวิดีโอส่งงานให้ลูกเขยเบิ่งซั่นตั๊ว มันผ่านบ่ผ่าน เฮาบ่ได้เห็นนำเนาะ นอกจากว่าอีพ่อลาวสิถ่ายวิดีโอส่งมาให้พู้นเด้ จั่งค่อยสิได้เห็นบ่ล่ะค่ะ ก็นอกจากเฮาสิไปเดือนสิงหาพู้นแหล้ว ไปตรวจงานอีกเทื่อนึงอะ แม่นบ่ แต่ว่าเขาก็มีประกันอยู่เด้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮาไปเบิ่งแล้ว มีตรงใดส่วนใดที่เพิ่นบ่เฮ็ดให้จั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็สิได้มาแก้งานให้เฮาได้พร้อมว่าซั่น มันก็มีประกันในโตเพิ่นอยู่ แต่ว่าหั้งบ่ได้เฮ็ดสัญญาสัญญอกสัญญาอิหยังเด้บัดทีนี้ โอ้ยเนาะ ซั่นดอกว่า เนาะ เว้ากันปากเปล่า แต่ว่าก็เบิ่ง คันถ้างานบ่มีปัญหาก็บ่ได้โทรเอิ้นเพิ่นมาแก้จั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่นั่นแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าก็เบิ่งในวิดีโอนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดงามอยู่ ฝีมืออยู่เนาะ ซีเมนต์ข้างล่างแล้วเพิ่นก็โอบขึ้นเป็นรูปโตครอบเลยจั่งซี้ โอ้ย ส้มโอมักมันอยู่ค่ะ สวย เลิศ อีพ่อก็ถ่ายวิดีโอบริเวณหลังคาชั้นหนึ่งมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ทั้งหมดเลยเนาะ ว่าเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ อ้ายแฟรงค์ว่าจั่งใด โอเคบ่จั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าอ้ายแฟรงค์นี่ลาวสิเป็นคนเป๊ะทุกอย่างเลย ถ้าบ่เป๊ะก็คือเปลี่ยนน่ะค่ะ เนาะ เว้านำยาก นิดๆหน่อยๆก็คือเปลี่ยนเบิดเลย จักว่าเป็นคนหยัง เป็นคนจั่งซั้นเนาะ ฝรั่งนี่ก็ได้ เนาะ เขามักงานเป๊ะ งานทุกอย่างคือเป๊ะ คือเรียบร้อย ต้องสวยงามอะ เพราะว่าเขาเคยถูกฝึกฝนมาตั้งแต่น้อยๆ แม่นบ่ค่ะ แต่ว่าคนไทยนี่เฮ็ดงานแบบบ่ค่อยเรียบร้อยจั่งซี้นะค่ะ พอแต่ไปเฮ็ดงานให้ฝรั่งนะค่ะ มันก็เลยจะกลายเป็นแบบยากเลย เพราะว่าฝรั่งนี่คือเขาเป๊ะทุกจุดเนาะค่ะ สำหรับฝรั่ง เฮ็ดงานให้ฝรั่งนี่มันต้องฝีมือแล้วก็สวยงามเด้อ บ่แม่นว่าช่างธรรมดาธรรมดาบ้านๆมาเฮ็ดนี่มันเฮ็ดบ่ได้เด้อ เฮ็ดงานให้ฝรั่งอะค่ะ แม่นอีหลี คันคิดว่าเจ้าฝีมือบ่ถึงอะ อย่ารับงานฝรั่ง เพราะว่าหยัง ฝรั่งเขาเป๊ะ ถ้าฝีมือบ่ถึงอะ บอกเลยว่าฉันเฮ็ดบ่ได้ดอก บ่ต้องมารับ เพราะว่าหยัง <laughs> เพราะอันนั้นน่ะ มันบ่ผ่านตาฝรั่งแล้ว มันสิยากอะนะ ยากไสบัดนี้ ยากเฮานี่แหละ เพราะว่าจั่งใดช่างเพิ่นก็บ่สามารถสิมารับผิดชอบอันงานที่เขาเฮ็ดได้แม่นบ่ล่ะค่ะ แม่นบ่ ว่าเฮาเสียเงินไปเท่าใดเท่าใดจั่งซี้ เพิ่นก็บ่สามารถสิมารับผิดชอบจุดที่ตรงนี้ได้ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานบ่ผ่านจั่งซี้ค่ะ คนที่เสียคือไผบัดนี้ ก็คือตุข่อยนี่แหล้วบัดทีนี้ <laughs> เนาะ รับงานฝรั่งอะ มันคนละอันนั้นกันเด้อกับคนไทยเนาะ คนไทยนี่เขาก็สิบ่ได้เรื่องมากส่ำฝรั่งซี้นะ แต่ว่าฝรั่งนี่เขาเคยปลูกฝังว่าให้เฮ็ดงานแบบเป๊ะ สวยงาม เรียบร้อยเนาะ อย่างเงินนี่เขาบ่ได้เกี่ยงเด้ค่ะ ว่าแต่มาตรฐานเนาะ ว่าแต่สวยงามมาตรฐานงานน่ะ บ่ได้เกี่ยงเลยเนาะ เห็นบ่ค่ะ ก็ถูกใจส้มโออยู่เด้ ตัวขอบอะ ตรงขอบอันที่ว่าอบซีเมนต์น่ะค่ะ งามอยู่ บัดทีนี้ รอไปเบิ่งเดือนสิงหาว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ อู้ย มาเบิ่งหม่องนี้บัดทีนี้พี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คืออันยกพื้นสูงอะนะค่ะ มันก็เลยต้อง ถ้าสิใช้ปูนน่ะ มันแพงเด้ บ่แม่นมันแพงดอก อาจจะอิฐบล็อก อันอิฐมวลเบานี่อาจจะแพงกว่าปูน อันนี้ก็บ่รู้คือกันเนาะ ก้อนหนึ่งก็ก้อนละเท่าใดบ่รู้ แต่ว่าอ้ายแฟรงค์ว่าเป็นหยังคือบ่เอา คือบ่ใช้ปูนเอาว่าติ ชั้นหนึ่งน่ะบ่มีปัญหาเด้ แต่ว่าชั้นสองนี่คือใช้ปูนบ่ได้เนาะ เพราะว่าหยัง ย้านมันแบบว่าบ้านน่ะสิรับน้ำหนักเกินจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้ปูนหลาย เพราะว่าอ้ายแฟรงค์ลาวยกขอบหน้าต่างเนี่ยสูงประมาณ 10 เซนแม่นบ่ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าอันบันไดขั้นสุดท้ายชั้นสอง ชั้นสองมันบ่ได้ขนาด มันบ่ได้ระดับอะนะค่ะ ก็เลยต้องยกพื้นสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งซี้นะค่ะ บัดนี้อ้ายแฟรงค์ลาวก็เลยไปซื้ออิฐมวลเบามาก่อพื้นซะก่อนบ่ค่ะ ก่อขึ้นประมาณจักเซนวะ ประมาณ 8 เซนได้เนาะ แต่บัดนี้จั่งค่อยสิได้มานั่นปูกระเบื้องข้างบนเนาะค่ะ บัดนี้ส่ำกันแล้วก็ว่าปูกระเบื้องสองรอบเนาะค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ได้สร้างไอ้กระเบื้องเด้ค่ะ แต่ว่าก็ลองเบิ่งว่าฝีมือลุงแอดเนี่ยมันสิไปถึงบ่เนาะ เพราะว่าเราก็ยังบ่ได้เห็นฝีมือลาวจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าลาวก็ปูอิฐมวลเบา อันนี้มันก็เสมออยู่เด้เนาะ ลอง อ้ายแฟรงค์เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ลุงแอดลาวทดลองงานให้เราเบิ่งก่อน ว่าลาวสิปูกระเบื้องน่ะมันได้บ่ ว่าซั่นลาวว่าน่ะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดบ่ได้นี่ก็คือบ่ได้ ก็คือบ่ให้เฮ็ดอะค่ะ เพราะว่าถ้าเสียหายมาเนี่ย มันก็คือยากเฮาแม่นบ่ล่ะ เพราะว่างานฝรั่งมันคือต้องเป๊ะทุกอณูขุมขนน่ะค่ะ มันเป๊ะแม่นบ่ เฮ็ดงานให้ฝรั่งมันยากอีหลีเด้ ฝรั่งหมู่เจ้าเป็นคือฝรั่งข้อยบ่ เป๊ะกะด้อกะเดี้ยเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยว่า อ้ายแฟรงค์ก็เลยว่าให้ลุงแอดลาวทดลองงานเบิ่งก่อน ตรงหน้าระเบียงว่าซั่นว่า ระเบียงชั้นหนึ่ง ระเบียงชั้นสองหน้าหลัง ให้ลาวลองเบิ่งงานก่อนว่าซั่น ว่าผ่านบ่ผ่านว่าซั่น ก็ลองมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ถ้าผ่านก็คืองานทางหลังกระเบื้องก็คือให้ลาวรับไปเลยจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าส้มโอก็ยังบ่ได้เห็นฝีมือลาวเนาะ ปูกระเบื้องจั่งซี้ค่ะ แต่ว่างานฉาบงานปูนน่ะฝีมือลาวดี แต่ว่างานกระเบื้องอะ ตุข่อยยังบ่เคยเห็นจั่งซี้นะค่ะ ก็ต้องทดลองไปเนาะค่ะ โอ้ย ก็คิดว่าก็อีกน่าจะบ่โดนเนาะ สำหรับปูอันนั้นอิฐมวลเบาพื้นเนาะ ก็คิดว่าน่าจะบ่โดน แล้วก็จะได้ขึ้นไปขึ้นชั้นสอง ชั้นสองพื้นที่ก็บ่ได้กว้างส่ำชั้นหนึ่งแม่นบ่ล่ะค่ะ ก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณบ่เกินอาทิตย์ดอกสำหรับชั้นสองเนาะค่ะ แล้ววันนี้ก็สิได้เริ่มปูกระเบื้องเนาะ อันนี้ก็ห้องโถงใหญ่ชั้นหนึ่งเนี่ย น่าจะเสร็จแล้วเนาะค่ะ มันก็ต้องใช้เวลาแหละเนาะค่ะ เฮ็ดงานทุกอย่าง เพราะว่าหยัง บ้านอ้ายแฟรงค์มีช่างผู้เดียว ก็คือลุงแอดกับเมียลาวสองคนนี่ล่ะค่ะ รับเหมานำกันสองคน เพราะว่าบ้านส้มโอน่ะ มันบ่มีงานอิหยังหนักๆ แล้วนะคะ มันเป็นงานเก็บ มันเป็นงานเก็บ งานละเอียด งานสวยงามแล้วจั่งซี้ค่ะ บ่จ้างช่างหลายคนน่ะนะค่ะ จ้างผู้เดียว เพราะว่าเราจะได้ระวังง่าย คันถ้าจ้างหลายคนจั่งซี้ค่ะ หาเที่ยมันบ่งามขึ้นมาจั่งซี้ มันก็จะยากแม่นบ่ ถ้าบ่เป๊ะ บ่งาม บ่เรียบร้อยจั่งซี้ มันก็สิยากแม่นบ่ล่ะค่ะ เพราะว่าอ้ายแฟรงค์นี่มันเว้ายาก มันบ่คือฝรั่งคนอื่นจั่งซี้นะ แต่ว่าฝรั่งคนอื่นอาจจะเป็นคือพ่อใหญ่แฟรงค์บ่ก็บ่จักเนาะ เพราะว่าลาวเป๊ะทุกอย่างอะนะ แต่ขนาดก่อวางอิฐมวลเบาแบบเนี้ยค่ะ ก็ยังต้องก่อแบบสลับอะ ถ้าบ่สลับลาวขีดวงไว้เลย <laughs> ลาวขีดวงสีเขียวสีแดงไว้เลยว่าอันนี้คือผิด อันนี้คือผิด อันนี้บ่ได้ อันนี้ต้องแก้ อันนั้นต้องแก้พุ้นเด้ เนาะ คันบ่อยากให้แก้นะ ต้องเฮ็ดให้มันดีแต่ทีแรกเนาะค่ะเนาะ อันนี้เห็นบ่ ก็คือก่อสลับเรียบร้อยแล้ว สวยงามเนาะ บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องฟั่ง เอาสวยงามแล้วก็เรียบร้อยมาทีหนึ่งซี้นะค่ะ อันนี้ก็ภาพมุมไกลจากบริเวณด้านหน้าบ้านเนาะค่ะ ก็อีกโดนเติบอยู่ดอกซั่วสิแล้ว แต่ว่าเดือนสิงหานี่บ่แล้วก็ให้มันเหลือน้อยจั่งซี้นะค่ะ อ้ายแฟรงค์ลาวว่าลาวอยากนอนตอนเดือนสิงหาว่าซั่น อยากขึ้นนอนตอนเดือนสิงหาซั่น มันสิทันให้เจ้าอยู่บ่ล่ะพ่อเอ้ย ซั่นดอกว่านะ เดือนสิงหาก็อีกอยู่แค่ 2 เดือน 3 เดือนหนึ่งแม่นบ่ล่ะ ก็รอเบิ่งเนาะค่ะว่า เดือนสิงหานี่มันสิ อิหยังสิเสร็จแหน่ อิหยังสิแล้วแหน่จั่งซี้นะค่ะ อย่างขี้ร้ายก็กระเบื้องล่ะค่ะแล้ว <laughs> กระเบื้องแล้วก็สิได้กั้นห้องชั้นสองเนาะค่ะ บัดทีนี้ แล้วก็สิได้ไปเบิ่งราวสแตนเลสชั้นสองหน้าหลังเนาะ หน้าระเบียงแหมค่ะ ก็บ้านหลังนี้ก็ใช้เวลาโดนอีหลีเด้อค่ะ ประมาณ 2 ปีแล้วนะ 2 ปีกว่าละ บ้านหลังน่ะค่ะ บ้านของส้มโอก็ 300 กว่าตารางเมตรเนาะ 320 ตารางเมตรเนาะค่ะ ก็โอเคอยู่เนาะ แต่ว่าไฟก็ติดแล้ว ฝ้าก็เรียบร้อย ทาสีทาหยังเรียบร้อยเนาะค่ะ แล้วตั้งแต่กั้นห้องชั้น 2 แล้วห้องน้ำเนาะค่ะ ห้องน้ำ พวกชักโครก พวกอ่างล้างหน้า พวกอิหยังซื้อมาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ พื้นกระเบื้องหน้าระเบียงชั้น 2 ก็บ่เป็นอันกระเบื้องเดียวกันเด้อค่ะ กับห้องโถงภายใน คนละแบบ ฝากกดติดตามส้มโอ